ความพิเศษของความทุกข์ก็คือ เราไม่ต้องไปแสวงหาละ เดี๋ยวมันมาหาเราเอง ตรงกันข้ามกับความสุข เราต้องแสวงหาจึงจะพบความสุข ฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสอนให้เราเอาชนะความทุกข์ให้ได้ เพราะความทุกข์เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก ถ้าใครไม่เข้มแข็งพอก็ต้องพ่ายแพ้ สาเหตุของความทุกข์เกิดจากตัณหา ความทะยานอยากของเรา อยากมีอยากได้ไม่รู้จักคำว่าพอเพียง มีหนทางเดียวที่เราจะดับความทุกข์ได้ ก็คือการปล่อยวาง เปรียบได้กับคนแบกหิน ถ้าเอาหินวางลงเสีย มันก็ไม่รู้สึกหนัก โลกนี้กำลังจะวุ่นวาย หาทางสงบไม่ได้หรอก เพราะคนในโลกอยู่ด้วยกิเลส เบียดเบียนกันตลอดเวลา เราไม่สามารถแก้อะไรได้ เพราะเราตัวเล็กนิดเดียว ต้องพยายามฝึกตนเอง ให้สามารถอยู่ได้อย่างสงบสุข อยู่ได้ทุกๆสถานการณ์ จำไว้ให้ดีนะ